วันนี้เราจะสัมภาษณ์บุคคลมีชื่อเสียงในอดีตว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านกันคะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
ข้าเคยยืนหยัดตรงนี้เพื่อป้องกันศัตรู แต่วันนี้ศัตรูกลับเดินเข้ามาเองได้ โดยไม่ต้องรบ
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
เลือดข้าแห้งไปกับแผ่นดินนี้ แล้ววันนี้จะเปิดทางให้ศัตรูเดินข้ามมาเหยียบเหรอ
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ ข้าไม่ได้ตายไปเพื่อให้ลูกหลานต้องขออนุญาตศัตรูในการอยู่บนแผ่นดินตัวเองค่ะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
พวกข้าไม่เคยกลัวศัตรู เพียงแต่กลัวว่าลูกหลานจะลืมไป ว่าใครคือศัตรูตัวจริง
ข้าไม่เคยขอให้ใครจำชื่อข้า แต่ข้าขอให้ใครอย่าลืมว่าข้าตายเพื่ออะไร
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
ข้าตายเพื่อรักษาแผ่นดินนี้ ไม่ใช่เพื่อเปิดทางให้พวกคนชั่วเข้ามา
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
เปิดด่านให้พวกที่เคยทำร้ายพวกเรา แล้วจะให้ข้านอนตายตาหลับอยู่ได้ยังไง
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
พวกข้าเคยยืนหยัดต่อสู้ เพื่อไม่ให้ใครข้ามผ่านด่าน วันนี้ด่านเปิด เหมือนประตูบ้านที่ไม่มีเจ้าของ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
เราไม่เคยขอให้ใครมาบูชาเรา แต่เราขอเพียงว่า อย่าเหยียบย่ำสิ่งที่ครั้งหนึ่งเราเคยปกป้อง
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดด่านคะ
เห็นนั้นเคยเป็นศัตรูในบทกลอน วันนี้จะให้เดินเข้ามาโดยไม่ไตร่ตรองหรือ
บรรพบุรุษของพวกเราชาวไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ควรจะเปิดด่าน
ดิฉันขอตั้งคำถามว่าถ้าเกิดรัฐบาลยอมเปิดด่านจริงๆ ใครจะเป็นคนได้ประโยชน์สูงสุดกันแน่
แล้วพวกคุณที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้คิดว่ายังไงค่ะ ควรจะเปิดด่านดีไหมคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราไม่อยากให้เปิดด่าน พวกเราไม่อยากให้เปิดด่าน
ไม่ต้องเปิดด่าน ไม่ต้องเปิดด่านเด็ดขาด ปิดด่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอปิดด่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ปิดด่านไม่ให้ไอ้พวกเหม็นมันเข้าออกได้ ปิดด่าน ไอ้พวกกัมพูชาไม่ต้องมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกต่อไป
ไปไกลๆนะไอ้พวกเหม็น ไม่ต้องเสือกเข้ามาเลย เลวหมดทั้งเผ่าพันธุ์
แล้วพวกคุณที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้คิดว่ายังไงค่ะ ควรจะเปิดด่านดีไหมคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบให้ทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากจ้า
แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไร พิมพ์มาบอกในเม้นต์ใต้คลิปได้เลย
อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็แนะนำกันมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ